วันที่เกดรู้ว่าสมชายมีเมียน้อย ไม่ได้มีฟ้าผ่า ไม่มีเสียงโครม ไม่มีใครร้องไห้โวยวายอย่างที่ละครชอบทำ มันเป็นแค่ช่วงเย็นธรรมดา ลมพัดเอื่อยๆ กลิ่นข้าวสุกลอยออกมาจากครัว เกดนั่งเด็ดผักอยู่หน้าบ้าน ส่วนสมชายนั่งกระสับกระส่ายเหมือนคนมีอะไรติดคอ เกด เออ ฉันมีเรื่องจะพูด เสียงสมชายแห้งๆ เกดเงยหน้าขึ้นมอง ก็พูดมา น้ำเสียงเรียบ เหมือนถามว่าเย็นนี้กินอะไรดี สมชายสูดลมหายใจ ฉัน ฉันมีผู้หญิงอีกคน คำพูดนั้นหลุดออกมาเหมือนคนยอมรับชะตา เขานึกภาพเมียร้องไห้ ด่า ทุบตี แต่สิ่งที่ได้คือความเงียบ เกดก้มหน้าเด็ดผักต่อ มือไม่สั่น ไม่หยุด อืม คำตอบสั้นๆทำให้สมชายชะงัก แค่นั้นหรือ เขาถามอย่างไม่เชื่อ แล้วจะให้ฉันพูดอะไร เกดถามกลับ สมชายกลืนน้ำลาย เกดไม่โกรธฉันหรือ เกดเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ โกรธมันก็เรื่องของฉัน แต่สิ่งที่เธอทำไปแล้ว มันก็เรื่องของเธอ สมชายรู้สึกโล่งอย่างประหลาด ฉันขอโทษนะ เกดเงยหน้ามองเขาตรงๆ ถ้าเลือกแล้วก็รับผลของมันเอง คำนั้นไม่ได้ดัง แต่หนักจนสมชายพูดไม่ออก คืนนั้นเกดนอนเหมือนเดิม ทำกับข้าวเหมือนเดิม ไม่มีเสียงสะอื้น ไม่มีน้ำตา สมชายพลิกตัวไปมา เกดถ้าไม่พอใจก็ด่าฉันได้นะ เกดตอบเสียงเบา ด่าไปแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรไหม สมชายเงียบ เขาเริ่มรู้สึกว่าความนิ่งของเมียหลวงน่ากลัวกว่าการด่าซะอีก เช้าวันต่อมา เกดยังไปตลาดเหมือนเคย แม่คำใสขายผักถามขึ้น ได้ข่าวว่าสมชายมีผู้หญิงใหม่จริงหรือ เกดยิ้มลงบาง ก็คงงั้น แม่คำใสเบิกตา แล้วเอ็งไม่เป็นอะไรเลยหรือ จะเป็นอะไรได้ล่ะ ชีวิตมันก็ต้องไปต่อ คำตอบนั้นทำให้คนทั้งตลาดซุบซิบกันไปทั่ว เมียอะไรใจนิ่งแท้ หรือไม่ก็โง่ เสียงพวกนั้นเข้าหูเกดแต่เธอไม่เถียง เย็นนั้นสมชายพาเมียน้อยมาส่งหน้าปากซอย เกดเห็นแต่ไม่พูดอะไร สมชายเดินเข้าบ้านอย่างเก้อเก้อ เธอเห็นแล้วใช่ไหม เกดพยักหน้า เห็น แล้วไม่คิดจะว่าอะไรฉันหน่อยหรือ เกดวางขันน้ำ ฉันไม่ได้เป็นคนเลือกเธอ เธอเลือกเอง สมชายถอนหายใจ เกดนี่ใจดีจริงๆ คำพูดนั้นเหมือนมีดบางๆที่เฉือนใจเกดแต่เธอไม่แสดงออก ชาวบ้านเริ่มพูดกันสนุกปาก เกดนี่เมียใจกว้างแท้ ยอมให้ผัวมีเมียน้อย ใช่ ไม่เห็นโวยวายอะไรเลย บางคนชม บางคนสมเพช เกดได้ยินหมด แต่ยังคงไปวัด ทำบุญ หุงข้าว เลี้ยงไก่เหมือนเดิม สมชายเริ่มชินกับความเงียบ เกดถ้าวันไหนฉันกลับดึก ก็กลับไป เกดตอบเรียบ ไม่ต้องรายงานฉัน คำพูดนั้นทำให้สมชายรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอิสระ แต่ลึกๆก็ว่างเปล่า คืนหนึ่ง สมชายนั่งมองเมียหลวง เกต เธอไม่รักฉันแล้วหรือ เกตเงยหน้าจากตะเกียง รักหรือไม่รักมันไม่สำคัญเท่าการเคารพกัน สมชายเงียบไปอีกครั้ง วันต่อมาชาวบ้านมานั่งคุยหน้าบ้าน เกตเอ้ย ถ้าเป็นฉันนะ จะไม่ยอมเด็ดขาด เกตยิ้ม แต่เองไม่ใช่ฉัน คำตอบนั้นทำให้ทุกคนเงียบ เกตไม่ได้ใจกว้างอย่างที่ใครคิด เธอแค่เลือกไม่ทำตัวให้ต่ำกว่าคุณค่าของตัวเอง คืนนั้นหลังจากทุกคนหลับ เกตออกมายืนมองเรือนเงียบๆ แสงจันทร์ส่องลงบนพื้นไม้ เธอกำมือแน่น หัวใจปวดหนึบ แต่ดวงตาแห้งสนิท ร้องไห้ไปก็ไม่มีใครกลับมาเป็นเหมือนเดิม เธอพึมพำกับตัวเอง ในสายตาชาวบ้าน เธอคือเมียหลวงใจใหญ่ ใจกว้าง แต่ในใจเกต เธอกำลังนับวัน นับเวลา และนับศักดิ์ศรีของตัวเองอย่างเงียบๆ โดยไม่ให้ใครเห็นน้ำตาแม้แต่หยดเดียว ตั้งแต่วันที่สมชายพาเมียน้อยชื่อว่านวลเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกอย่างก็เหมือนถูกเปิดเผยกลางแดด ไม่มีการหลบซ่อน ไม่มีความอาย สมชายขี่มอเตอร์ไซค์พานวลผ่านหน้าวัด ผ่านตลาด ผ่านบ้านชาวบ้านที่นั่งมองกันเป็นแถว เกตเห็นภาพนั้นกับตา แต่เธอก็ยังตื่นเช้า หุงข้าว ส่งลูกไปโรงเรียน กวาดบ้านซักผ้าเหมือนทุกวัน ลูกชายถามแม่เบาๆ แม่ พ่อพาน้าไปไหนอีกแล้วหรือ เกตลูบหัวลูก เขาก็ไปของเขา เราอยู่ของเรา คำตอบนั้นเรียบจนเด็กเองก็ไม่รู้จะถามต่อยังไง สมชายกลับมาบ้านตอนเย็น นวลนั่งรออยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน เกตเป็นคนยกน้ำออกไปให้ กินน้ำไหม นวลรับแก้วมาด้วยมือสั่น ขอบคุณพี่เกต สมชายยืนอึ้ง เกตไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ เกตมองเขา แขกมาบ้านใครๆก็ต้องต้อนรับ คำนั้นทำให้นวลยิ่งอึดอัด ชาวบ้านเริ่มซุบซิบตั้งแต่วันนั้น เกตนี่ใจกว้างแท้ ยอมให้ผัวพาเมียน้อยเข้าบ้าน ใจกว้างหรือโง่ก็ไม่รู้ เสียงหนึ่งดังแทรก ถ้าเป็นฉันนะ บ้านแตกไปแล้ว เสียงพวกนั้นเข้าหูเกตทุกวัน แต่เธอไม่เถียง ไม่อธิบาย สมชายเริ่มเคยชิน เกต วันนี้ฉันจะไปค้างกับนวลนะ เขาพูดเหมือนบอกว่าจะไปนา เกตพยักหน้า ก็ดี จะได้ไม่ต้องรีบ สมชายชะงัก เธอไม่คิดอะไรเลยหรือ คิดสิ แต่คิดไปก็ไม่ได้ทำให้เธอกลับมาเหมือนเดิม คำตอบนั้นทำให้สมชายเงียบ นวลนั่งฟังอยู่ข้างๆ ใจเธอไม่สบายอย่างที่คิดไว้ พี่เกดไม่โกรธฉันเลยหรือ นวลถามในวันหนึ่ง เกดหันมามอง โกรธแล้วได้อะไรล่ะ แต่ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีตัวตน นวลพูดเสียงเบา เกดยิ้มบาง เธอเลือกทางนี้เองก็ต้องรับมัน คำพูดนั้นไม่ได้ด่า แต่แทงใจนวลยิ่งกว่า ชาวบ้านบางคนเริ่มสงสารเกต แกทนเก่งจริงนะ ป้าสมพรพูด หรือไม่ก็ชิน อีกคนแซว เกตตอบเพียง คนเราทนไม่เหมือนกัน สมชายยิ่งสบาย เขาไม่ต้องโกหก ไม่ต้องง้อ อยู่แบบนี้ก็ดีแล้ว ไม่มีใครมานั่งบ่น เขาบอกตัวเอง คืนหนึ่งเขาถามเกต เธอไม่กลัวฉันจะทิ้งเธอไปเลยหรือ เกตมองตะเกียง ถ้าจะไปมันก็ไปได้ตั้งแต่วันที่เธอเลือกมีอีกคนแล้ว คำพูดนั้นทำให้สมชายรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าอะไรให้ยึด นวลเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้น เธอได้สมชายแต่ไม่ได้ที่ยืน เวลาไปไหนกับสมชายคนก็มองฉันแปลกๆ เธอบ่น เพราะเธอไม่ได้เป็นเมียหลวง เกตพูดตรงๆ แล้วพี่เกตล่ะ ทำไมไม่ออกมาปกป้องสิทธิ์ตัวเอง เกตถอนหายใจ บางทีการไม่แย่งก็ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ คืนนั้นเกตนั่งคิดคนเดียว เธอเริ่มเห็นชัดว่าความเงียบของตัวเองทำให้สมชายคิดว่าเขาทำอะไรก็ได้ ทำให้นวลคิดว่าตัวเองยังไม่พอ ทำให้ชาวบ้านคิดว่าเธอเป็นเมียใจกว้างไร้ศักดิ์ศรี ลูกชายเดินมานั่งข้างๆ แม่ ทำไมแม่ไม่ดุพ่อบ้าง เกตกอดลูก เพราะแม่กำลังคิดว่าจะสอนพ่อยังไง โดยไม่ทำให้แม่ต้องเสียตัวเอง สมชายกลับมาดึกวันหนึ่ง เกต เธอไม่เคยเรียกร้องอะไรจากฉันเลย เกตมองหน้าเขานิ่งๆ เพราะฉันไม่อยากได้ของที่ต้องขอ คำนั้นทำให้สมชายสะอึก นวลยืนฟังอยู่หลังบ้าน เธอเริ่มเข้าใจว่าผู้หญิงที่ดูนิ่งที่สุดอาจเป็นคนที่คิดไกลที่สุด ชาวบ้านยังเรียกเกตว่าเมียใจกว้าง แต่ในใจเกต เธอเริ่มรู้แล้วว่า ความใจกว้างที่ไม่มีขอบเขตกำลังทำให้ทุกคนหลงผิด และถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป คนที่เสียที่สุดอาจไม่ใช่เธอ แต่เป็นศักดิ์ศรีของผู้หญิงทุกคนในบ้านหลังนี้ นวลเริ่มรู้สึกตั้งแต่วันไหนไม่รู้ ว่าตัวเองเหมือนเงาที่เดินตามสมชายไปทุกที่ มีตัวตนแต่ไม่มีที่ยืน ยิ่งอยู่ใกล้เกตมากเท่าไหร่ ความอึดอัดก็ยิ่งกัดกินใจ นวลไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงที่ถูกแย่งผัวไปต่อหน้าต่อตา ถึงยังนั่งหุงข้าว ยิ้มบางๆ และพูดดีใส่เธอได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่เกตไม่โกรธฉันจริงๆหรือ นวลถามขึ้นวันหนึ่ง ขณะนั่งแกะผักอยู่ข้างกัน เกตเงยหน้ามอง โกรธแล้วมันทำให้เธอหายไปไหมล่ะ คำตอบนั้นทำให้นวลพูดไม่ออก สมชายที่นั่งอยู่ใกล้ๆ รีบแทรก นวลก็อย่าคิดมาก เกตเขาเข้าใจ นวลหันไปมองเขา เข้าใจหรือไม่พูด สมชายเงียบไป นวลเริ่มพยายามยั่วยุ เธอจงใจแต่งตัวสวยเดินคล้องแขนสมชายต่อหน้าเกต วันนี้สมชายจะไปกับฉันนะ เธอพูดเสียงดัง เกตพยักหน้า ไปเถิด เดี๋ยวฉันดูบ้านเอง คำพูดนั้นไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ทำให้นวลรู้สึกเหมือนกำปั้นชกลงบนอากาศ พี่เกตไม่รู้สึกอะไรบ้างหรือไง นวลเผลอหลุดปาก เกตมองนิ่ง รู้สึกสิ แต่ฉันเลือกไม่แสดง สมชายเริ่มรู้สึกแปลก เขาคิดว่าการที่เมียหลวงไม่เรียกร้องคือความสบาย แต่ยิ่งนานไปยิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัวในสายตาคนอื่น เสียงชาวบ้านเริ่มเปลี่ยนไป สงสารเกตนะป้าสมพรพูด ยอมขนาดนี้ยังไม่เห็นผัวเห็นใจเลย อีกคนเสริม สมชายนี่ก็หน้าด้าน ใช้ความใจกว้างของเมียจนเคยตัว เสียงพวกนั้นลอยเข้าหูสมชาย เขาเริ่มอึดอัด ทำไมทุกคนต้องมองฉันแบบนั้น เขาบ่นกับนวล เพราะเขาเห็นพี่เกต นวลตอบตรงๆ เห็นว่าเขาอดทนขนาดไหน สมชายเงียบไป เกตเองก็ได้ยินคำพูดเหล่านั้น เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองในยามค่ำคืน ฉันยอมไปทำไม ยอมเพื่ออะไร เธอนั่งมองตะเกียง คิดถึงวันที่เลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะอยากเห็นให้ชัดว่าใครจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใครคอยดึงไว้ นวลเริ่มทนไม่ไหว พี่เกดถ้าพี่โกรธ ด่าฉันสักหน่อยก็ได้นะ เธอพูดเสียงสั่น เกดส่ายหน้า ฉันไม่อยากชนะใครด้วยการทำร้ายตัวเอง คำพูดนั้นทำให้นวลน้ำตาคลอ แล้วฉันล่ะ ฉันคืออะไรในบ้านนี้ เกดตอบนิ่งๆ เธอคือคนที่เลือกเข้ามา แต่ยังไม่ได้เลือกยืนด้วยตัวเอง สมชายเริ่มรู้สึกว่าทุกคำพูดของเกดมีน้ำหนักมากกว่าการโวยวาย เกดเธอไม่คิดจะเรียกร้องอะไรจากฉันจริงๆ หรือ เขาถาม เกดมองหน้าเขานาน ฉันรอให้เธอเห็นเองว่าควรให้เกียรติใคร คืนนั้นนวลนอนไม่หลับ เธอเริ่มเข้าใจว่าการได้ผู้ชายคนหนึ่งมา ไม่ได้แปลว่าจะชนะผู้หญิงอีกคน เกดไม่ใช่คนอ่อนแออย่างที่ใครคิด ความนิ่งของเธอเหมือนน้ำลึกที่รอวันไหลเฉี่ยว ชาวบ้านเริ่มมองเกดด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่เมียใจกว้าง แต่เป็นผู้หญิงที่อดทนเกินใคร สมชายเริ่มรู้สึกหนักอึ้ง ฉันเหมือนคนเห็นแก่ตัวจริงๆ ใช่ไหม เขาถามเกด เกดยิ้มบาง เธอเพิ่งเห็นวันนี้เองหรือ คำตอบนั้นทำให้สมชายพูดไม่ออก เกดหันกลับไปทำงานบ้านเหมือนเดิม แต่ในใจเธอชัดเจนขึ้นทุกวัน ความใจกว้างของเธอไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการรอเวลา รอให้ทุกคนเห็นความจริงด้วยตาตัวเอง และเมื่อถึงวันนั้น การตัดสินใจของเธอจะไม่ใช่เพราะอารมณ์ แต่เพราะศักดิ์ศรีที่เธอรักษามาตลอดทั้งชีวิต เช้าวันนั้นบรรยากาศในบ้านเงียบกว่าทุกวัน ลมพัดเอื่อยๆ แต่ในอกเกดกลับแน่นอย่างบอกไม่ถูก เธอตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง หุงข้าวเหมือนเดิม ล้างถ้วยเหมือนเดิม แต่ในใจเธอรู้ดีว่าวันนี้จะไม่เหมือนวันอื่น สมชายนั่งกินข้าวเงียบๆ เหมือนไม่รู้สึกอะไร สมชาย วันนี้ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย เกดพูดเสียงเรียบ เขาเงยหน้าขึ้น เรื่องอะไร เรื่องเรา คำนั้นทำให้สมชายชะงัก ถ้าเป็นเรื่องนวล ฉันก็เคยบอกแล้วว่า เกดยกมือเบาๆ ฟังก่อน ฉันไม่ได้จะโวยวาย สมชายวางช้อน งั้นก็พูดมา เกดนั่งตรงๆ มองหน้าเขานิ่ง ฉันไม่โกรธเธอแล้ว โกรธไปมันก็ไม่ทำให้ใครกลับมาเป็นเหมือนเดิม สมชายถอนหายใจ ฉันก็คิดว่าเกดเข้าใจ เกดส่ายหน้า เข้าใจกับยอมมันไม่เหมือนกัน สมชายเริ่มไม่สบายใจ แล้วเกดต้องการอะไร ฉันแค่ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครให้เกียรติฉัน คำนั้นทำให้สมชายเงียบไป เกตหมายความว่ายังไง หมายความว่าฉันจะไม่เป็นเมียที่ต้องนั่งรอ นั่งเงียบ เพื่อให้เธอสบายใจอีกแล้ว เสียงเกตไม่ได้ดัง แต่หนักแน่นจนสมชายรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากความเคยชิน แล้วเธอจะไปไหน เขาถาม ฉันยังอยู่บ้านนี้ ถ้าอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี แต่ถ้าไม่ได้ ฉันก็พร้อมจะเลือกตัวเอง คำตอบนั้นทำให้สมชายใจหาย นวลที่ยืนฟังอยู่หลังบ้านก้าวออกมา พี่เกต ฉัน เกตหันไปมอง ไม่ต้องพูดหรอกนวล เธอไม่ได้เป็นคนทำให้ฉันตัดสินใจแบบนี้ นวลหน้าเสีย แล้วฉันคืออะไรในชีวิตพี่สมชาย เกตตอบแทนสมชาย คำถามนั้นเธอควรถามเขา ไม่ใช่ฉัน สมชายกำมือแน่น เกต เธอกำลังบีบฉันหรือ เกตยิ้มบาง ฉันไม่ได้บีบ ฉันแค่หยุดยอม ข่าวเรื่องนี้แพร่ไปทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มพูดกันใหม่ เกตไม่ใช่เมียใจกว้างหรอก ป้าสมพรพูด เขาแค่รู้คุณค่าตัวเอง ใช่ ดูนิ่ง ๆ แต่ใจเขาแข็งแรงกว่าที่คิด เสียงเหล่านั้นลอยมาถึงหูสมชาย เขาเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเสียบางอย่างที่ไม่เคยเห็นค่ามาก่อน นวลนั่งน้ำตาคลอ พี่เกต ฉันเพิ่งรู้ว่าคนที่นิ่งที่สุด น่ากลัวที่สุด เกตมองเธอ ไม่ใช่น่ากลัวหรอก แต่เขารู้ว่าตัวเองควรยืนตรงไหน คืนนั้นสมชายนอนไม่หลับ เขาเริ่มคิดถึงวันที่เกตไม่เคยเรียกร้องอะไร หรือที่จริงแล้ว ฉันเป็นคนที่เอาเปรียบเธอมาตลอด เขาพึมพำ เช้าวันต่อมา เขาถามเกตเสียงแผ่ว ถ้าฉันเปลี่ยนได้ เธอจะให้โอกาสไหม เกตมองหน้าเขานาน ก่อนตอบ โอกาสไม่ใช่คำพูด แต่มันคือการกระทำ นวลได้ยินแล้วใจสั่น เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักที่เธอคิดว่าชนะ กลับไม่มีค่าเท่าความเคารพที่เกตรักษาไว้ ชาวบ้านเริ่มมองสมชายต่างไป ถ้าเสียเกตไปนะ เสียดายแย่ ใครคนหนึ่งพูด สมชายได้ยินแล้วเจ็บลึก เขาเพิ่งรู้ว่าเงิน เมียน้อย หรือความสบาย ไม่อาจทดแทนผู้หญิงที่อยู่ข้างเขามาทั้งชีวิตได้ เกตยืนมองเรือนยามเย็นเหมือนเดิม แต่วันนี้หัวใจเธอเบาขึ้น เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ตะโกน แต่เลือกยืนในที่ของตัวเองอย่างมั่นคง วันที่เกตเลือกตัวเองไม่ได้ทำให้ใครแพ้ชนะ แต่ทำให้ทุกคนเห็นชัดว่า ผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเองไม่จำเป็นต้องเสียงดัง และนั่นคือวันที่ความใจกว้างของเกตเปลี่ยนเป็นศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง
เช้าวันที่เกดตัดสินใจเลือกตัวเองจริง ๆ บ้านหลังเดิมยังตั้งอยู่เหมือนเดิม แต่ความรู้สึกข้างในไม่เหมือนเก่าอีกแล้ว เกดตื่นเช้า เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าอย่างใจเย็น ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้ร้องไห้ สมชายยืนมองอยู่เงียบๆ ใจเขาเต้นแรงกว่าทุกวัน เกดเธอจะไปจริง ๆ หรือ เขาถามเสียงแผ่ว เกดหันมามอง ฉันไม่ได้หนี ฉันแค่ไม่ยอมอยู่ในที่ที่ไม่มีขอบเขตให้หัวใจฉัน สมชายกลืนน้ำลาย แล้วเราจะเอายังไงต่อ เกตวางกระเป๋าลง ฉันให้เธอเลือก ระหว่างความสบายของตัวเองกับความรับผิดชอบต่อชีวิตคู่ ถ้าเธอยังอยากมีนวล ฉันก็ขอออกมาใช้ชีวิตของฉัน สมชายรีบพูด ฉันไม่ได้อยากเสียเธอไปนะ เกตมองนิ่ง แต่เธอก็ทำเหมือนฉันไม่มีค่า คำนั้นแทงใจสมชายจนพูดไม่ออก นวลที่ยืนอยู่ใกล้ๆเดินเข้ามา พี่เกต ฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ เกตยิ้มบาง เธอไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ขอโทษตัวเองดีกว่า ที่เลือกแย่งในสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ใครชนะจริงๆ นวลน้ำตาไหล ฉันคิดว่าถ้าได้เขามา ฉันจะมีค่า เกตตอบเสียงเรียบ คุณค่ามันไม่ได้มาจากการแย่งของคนอื่น สมชายทรุดนั่งลง ฉันผิดเอง ฉันเคยคิดว่าเกตใจกว้าง คิดว่าเธอจะอยู่แบบนี้ตลอดไป เกตส่ายหน้า ใจกว้างไม่ใช่การยอมเหยียบหัวใจตัวเอง ข่าวการตัดสินใจของเกตแพร่ไปทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มมองสมชายด้วยสายตาเปลี่ยน เสียดายเกตนะ ใครคนหนึ่งพูด ผู้หญิงดีๆแบบนั้นหายาก อีกคนเสริม สมชายนี่เห็นแก่ตัวจริง สมชายได้ยินทุกคำ เขาเริ่มรู้ว่าความสบายที่เคยมีกำลังกลายเป็นราคาที่ต้องจ่าย นวลเองก็ถูกมองเปลี่ยนไป แย่งมาได้แต่รักษาไม่ได้ เสียงซุบซิบดังเข้าหูเธอ ฉันไม่ได้ชนะอะไรเลย นวลพึมพำกับตัวเอง วันหนึ่ง สมชายเดินไปหาเกตที่บ้านแม่ของเธอ เกต ฉันคิดมาดีแล้ว ฉันจะเลิกกับนวล เกตมองหน้าเขานาน แล้วเธอเลิกเพราะอะไร เพราะฉันไม่อยากเสียเธอ เกตถอนหายใจ ถ้าเลิกเพราะกลัวเสียฉัน มันก็ยังไม่พอ สมชายหน้าเสีย แล้วต้องทำยังไง เธอต้องเลิก เพราะรู้ว่ามันผิด ไม่ใช่เพราะกลัวโดดเดี่ยว คำพูดนั้นทำให้สมชายเงียบไป เขาเริ่มเข้าใจว่าความใจกว้างของเกตไม่ใช่ของฟรี นวลมาหาเกตในวันถัดมา พี่เกต ฉันจะออกไปจากชีวิตสมชายเอง เกตพยักหน้า นั่นเป็นการเลือกที่ดีที่สุดของเธอ นวลเช็ดน้ำตา ฉันเพิ่งรู้ว่าการแย่งไม่ได้ทำให้ชนะจริงๆ เกตยิ้มบาง อย่างน้อยเธอก็เรียนรู้ สมชายกลับมาอีกครั้ง ถ้าฉันเริ่มต้นใหม่ได้ เธอจะให้โอกาสไหม เกตตอบอย่างสงบ โอกาสมีได้ แต่ชีวิตฉันต้องมีขอบเขต ถ้าเธอข้าม ฉันก็จะเดินออกมาอีก โดยไม่ลังเล สมชายพยักหน้า น้ำตาคลอ ฉันเข้าใจแล้ว ชาวบ้านหยุดเรียกเกตว่าเมียใจกว้าง แต่เริ่มเรียกว่าผู้หญิงที่กล้ารักษาศักดิ์ศรี ดูเงียบๆแต่เด็ดขาดนะเกต ป้าสมพรพูด เกตยิ้ม ฉันแค่ไม่อยากโกหกหัวใจตัวเองอีก เวลาผ่านไปทุกคนเปลี่ยน สมชายต้องใช้เวลาเรียกความเชื่อใจกลับมา นวลเลือกเดินออกไปเริ่มชีวิตใหม่ ชาวบ้านมองทุกอย่างด้วยสายตาเข้าใจมากขึ้น ส่วนเกตใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิม แต่หัวใจไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอไม่ได้ชนะใคร ไม่ได้เอาคืน ไม่ได้ทำให้ใครแพ้ แต่เธอชนะใจตัวเอง ชนะความกลัว ชนะการยอมแบบไร้ขอบเขต และรู้แล้วว่า ความใจกว้างที่แท้จริง คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรให้ และเมื่อไหร่ควรพอ เรื่องของเกตจบลงอย่างเงียบๆ แต่หนักแน่น เหมือนชีวิตจริง ที่ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ แต่มีศักดิ์ศรีเป็นรางวัลให้ตัวเองตลอดไป